สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ เจ้าชะตาตัวตนเนี่ยได้แปดถ้วย ตัวแปดถ้วยหมายถึงการหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการโดนทิ้งอะค่ะ เป็นเรื่องของการเสียหายคนรักหรือคำพูดสัญญาแล้วไม่เป็นไปตามสัญญาอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้มีสภาวะการโศกเศร้าเสียใจ เกิดความผิดหวังในตัวเอง ชีวิตรักไม่เป็นดั่งหวังอะนะคะ จำใจจากทั้งที่ยังรักหมายถึงว่าคุณเนี่ยไม่ได้อยากจากเขา แต่เขาว่าไปจากเรานะคะ เหลือไว้แค่เพียงอดีตแล้วก็ความทรงจำให้เราได้จำสิ่งดีๆไว้ เพราะว่าต้องดูนะคะว่าถ้วยมันอยู่กับเรานั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปเลย เราต่างหากอะเก็บคำพูดหวานๆเก็บสิ่งที่เขาให้เราอะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเหมือนดีทั้งหมดอะสุดท้ายมันไม่ใช่อย่างที่พูดไงสิ่งที่คาดหวังเนี่ยคือราชาเหรียญเราหวังมากไปเราต้องการมากไปเราอยากได้มากไปเพราะเราอยากได้เศรษฐีเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยคุณชอบคนที่มีฐานะมั่นคงเป็นผู้ใหญ่ใจบุญชอบช่วยเหลือคนมีจิตเมตตาจิตใจกว้างขวางมีความสมบูรณ์ทุกด้านหมายถึงเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์เป็นผู้ชายที่ให้หมดเป็นผู้ชายที่ทุ่มได้ในหัวเนี่ยนะมองแต่เรื่องของการค้าความเป็นจริงว่าเอ้ยทำอย่างนี้แล้วมันได้อะไรทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยคือคนที่เป็นเศรษฐีเราก็เตือนหลายรอบแล้วนะว่าเขาคิดเป็นเดี๋ยววันหนึ่งอะวันนี้คุณฉกมาได้ก็จริงอะแต่วันหน้ามันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะคิดออกเขาก็จะรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับเราเขาจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเพราะฉะนั้นการที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมานะเขาจะเห็นธาตุแท้แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณสวมหน้ากากใส่เขาอีกต่างหากเอาตรงๆนะถ้าไม่มีเงินถ้าไม่มีฐานะที่ดีเนี่ยฉันไม่มองคุณหรอกเพราะมันมานี่มัน perfect มันพร้อมอยากได้อะไรได้เหมือนเสกอะค่ะดีดนิ้วปิ๊กมาเลยอย่างเงี้ยได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการให้หมดทุ่มหมดขนหน้าแข้งไม่ร่วงเพราะเขานึกถึงหลักแต่ความเป็นจริงนะคนเนี้ยถ้าทำการค้าหมายถึงมันต้องได้กำไรเท่านั้นไม่ใช่ว่าทำอะไรแล้วศูนย์เปล่างี้เขาไม่ทุ่มแล้วคนคนนี้ต้องไม่โรแมนติกเอาอะไรแบบตรงๆชัดๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาสามารถที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยอยู่ดีกินดีได้ไงคะแต่ก็ไม่ได้มานั่งสนใจหรอกว่าหลังจากเขาสมประโยชน์เขาไปแล้วแล้วเขาจะต้องมารับผิดชอบอะไรคุณไหมเบื่อเขาก็ไปคนไหนสร้างมูลค่าเพิ่มให้เขาทำกำไรให้เขาแล้วเขาจะสนใจแต่ถ้าเราจะมาฉกฉวยเอาประโยชน์แล้วก็เสียแต่เงินอย่างเงี้ยเขาคงไม่ได้มานั่งดูแลเราหรอกค่ะเพราะว่าเงินหามายากนะคะต้องเข้าใจต่อไปนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยเนี่ยได้สิบถ้วยจริงๆคุณน่าจะรู้นะว่าเขามีความสุขเขามีครอบครัวที่ครบครันมีครบเลยครอบครัวที่เป็นสุขมีครอบครัวที่อบอุ่นอ่ะการอยู่การกินเนี่ยไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะแล้วครอบครัวเขากับตัวเขาก็เข้ากันได้ดีอ้าวแล้วทำไมเขาถึงมามาให้ความหวังฉันล่ะออร่า เราไม่รู้นะคะว่าการที่คุณไปเจอกันไปเจอกันแล้วมันลงล็อกกันแบบไหน แต่คุณก็รู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยนี่แหละถูกใจฉันเลยใช่เลยของฉันอย่างเงี้ยคุยกันก่อนค่ะก่อนที่จะลงหลักปักฐานกับใครนะคะให้พึงนึกไว้เสมอๆเลยคนที่ฐานะมั่นคงแล้วเนี่ยยืนมาได้ขนาดนี้แล้วไม่มีครอบครัวเลยเนี่ยต้องพิจารณาแล้วว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะพิจารณาไว้ก่อนเฮ้ยไม่ผิดปกติเขารวยจริงๆออร่าแล้วเขาไม่มีใครจริงๆโอเคงั้นเราคบได้เลยแต่นี่เราเสียใจนั่นหมายถึงว่าเราหวังไว้กับคนนี้มากๆเราถึงเสียใจเราถึงโดนละทิ้งเราถึงโดนเทกระทันหันเพราะมันอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างก็ได้สูญเสียไปแล้วรู้เสียหน้าอนาคตอันใกล้ไงคะอัศวินดาบอาจจะใช้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์หรืออาจจะใช้อารมณ์ที่มันรวดเร็วการใช้ความพลุ่งพล่านเกี่ยวกับเรื่องของคอมเมนต์หรือออนไลน์อะไรสักอย่างการ แชทถามเลยว่ามันยังไงแบบไหนจะเอายังไงคือการตกลงกันนะนะทำให้เราได้ความสะใจมาเราจะเตือนไว้นะทำอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงเหตุและผลไว้นึกถึงหน้าของตัวเองเอาไว้มากๆเรายังมีประสบการณ์ที่น้อยอยู่เนี่ยเราจะทำตามอารมณ์ใจเราเลยโอ้ฉันต้องไปจัดการให้ได้ฉันจะต้องไปทำนู่นจะไปทำนี่ตามความคิดเรานะใช้เหตุใช้ผลเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าถ้าเขาไม่ต้องการเราเนี่ยต่อให้เราวิ่งขนาดไหนหรือทำแสดงปฏิกิริยาอาการยังไงผลเสียมันจะอยู่กับคุณมันไม่ได้อยู่กับเขาเลยมันทำให้เรารู้สึกไร้ค่าด้วยแล้วเราต้องการเป็นคนไร้ค่าเหรอเราต้องสร้างภูมิให้กับตัวเราเองทำให้ตัวเรามีค่าสิคะถามกันได้คุยกันได้แล้วจบกันนะอย่ามายุ่งอย่ามาวุ่นวายปิดประตูไปเลยใบสุดท้ายนะคะก็มาเป็น The Star สุดท้ายนะคุณจะหาทางออกกับชีวิตได้คุณจะเยียวยาตัวคุณเองได้คุณจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันสำคัญคุณจะค่อยๆฟื้นฟูมันด้วยตัวของคุณเองการเยียวยาการรักษาการดูแลเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองด้วยจากการอกหักแล้วคุณจะไม่หวังพึ่งเงินคนอื่นอีกเลยนะคะชาวราศีกุมท่านเนี่ยเพราะว่าประสบการณ์อดีตเนี่ยมันสอนมาอย่างเจ็บปวดเพราะฉะนั้นกลัวหลังจากคุณเยียวยาตัวคุณเองเสร็จแล้วนะคะมันก็จะมีเรื่องดีๆเนี่ยเข้ามาหาคุณเองนะคะอะไรที่ดีเราควรจะเก็บไว้อะไรที่ไม่ดีเอาขึ้นมาเป็นประสบการณ์เราเพื่อจะไม่ก้าวพลาดเข้าไปอีกแล้วคุณก็สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุขได้นะคะในอนาคตตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไว้นะคะแล้วทำตัวเองให้มีค่าเรื่องของความรักเนี่ยให้มันจบไปเขามีครอบครัวที่เป็นสุขอยู่แล้วเราอวยพรให้เขามีความสุขส่วนเราเดินออกมาสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเองดีใจด้วยนะคะที่ประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะสอนให้คุณเนี่ยยืนได้และเป็นคนที่มีพลังในตัวเองเป็น The Star เป็น The Star ต้องไม่ธรรมดาเป็นดาวอ่ะใครเห็นก็ต้องรู้สึกว่าอุ้ยคนนี้น่ารักอ่ะคนนี้เก่งอ่ะนะคะเราไปทำความฝันอย่างอื่นของคุณให้มันเป็นความจริงขึ้นมานะคะคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ออร่าทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ